โอ้โหเกมนี้ผมเจอกับหยานเม็ดส้มอันดับที่สามของประเทศด้วยเกมนี้ตึงแน่นอน และนี่อะไรครับเนี่ย โอ้โหเน็ตแดงเถือกเลย โอ้แล้วเจอตึงด้วย
I'm going to patrol the border now.
เกมนี้นี่เรากดอีหลักมานะ
Tag along if you can keep up.
ครับ แรงไปสามดาวนะ อืมวันนี้ถือว่าติดที่ดี
Her kind just good at making money?
หยานนี้เขาได้มังกรไปนะครับ เฮ้ยโอ้โหเปิดพุ่มเลย โอ้โหเรียบร้อย
Tower is under attack.
อันนี้ตายตัวแรกไม่พอครับ ดูเหตุการณ์ต่อจากนี้ โอ้โหลิเลีย อ่าเน็ตผม เน็ตยังเขียวไปเลยแต่มันเป็นงี้ก็ไม่รู้อะ นี่หนึ่งนาทีสามสิบสองวินะครับ
The air here is fresh as usual.
โอ้โหแล้วแดงเถือกเลย โอ้แล้วนี่ผมเจอตึงด้วย เดินไม่ไปเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมแคปจอไว้เลยอะกลัวโดนเปิดไม่ใช่อะไร ตรงนี้นี่ค้างนานนะครับเดี๋ยวผมข้ามนี้ไปนิดนึง ตรงนี้ก็เลย ปิดเน็ตเปิดใหม่ครับไปไปเชื่อมอีกอันนึง เน็ตมาแล้วครับโอ้โห ยูเอดาเลย
Lord Hayate built this paradise for us auspicious beings.
โอ้เกิ น โอ้โห อำนวยจะจัดเลยเนี่ยยานนี้เขาขึ้นรองเท้าเหล็กนะนี่คือแบบเงินหยานไปไกลมากแล้วเนี่ย ผมเงินเจ็ดร้อยหยานเงินพันเจ็ดเจอกับหยานเม็ดส้มดับที่สามประเทศโอ้โห ตอนนี้นี่เจอตึงไม่พอนะครับแถมมีแววโดนเปิดด้วย อ่ะกลับเป็นว่าคลิปนี้สอนเล่นลิง offlane เก็บตามแล้วกันนะครับก็จะเป็นการหลบไฟเพื่อฟาร์มนะคือตอนนี้เงินมันห่างกันเยอะเกินไปครับห่างกันแบบ โหแค่สามนาทีอ่ะเงินห่างแบบเป็นพันอ่ะ
Hayate entrusted me with
อ่ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกัน นะครับใคร
I must do my best to prove
ที่กดแชร์หนึ่งร้อยแชร์แรกเนี่ยเดี๋ยวผมตามไปขอบคุณหนึ่งที่เหมือนเดิมครับ
Dashes!
ตอนนี้บอกเลยว่างานหยาบมากนะมาหลอดนี่เงินพันหกนะครับนี่คือมาหลอดคือโรมนะเงินห้าทีมเขานะครับส่วนผมเงินพัน หนึ่งเนี่ย
Astrid was my teacher,
อ่าแล้วอย่างเข้ากลางครับ
Sweetness vividly. I still get goosebumps when I see her.
ไหนเข้ากลางแล้วเข้ามังกรนะ อยากเคลียร์ไว้ครับตรงนี้ โอ้โหนี่พอเงินเขานำปุ๊บเนี่ยเขาไล่ผมยับเลยเนี่ย
Iron defense line has disappeared. Send in the ballista. Our Slayer
เฮ้ยนี่ก็เกินไปโอ้โหโหลิเลียมอีก ไอ้สอได้ครับ โชคดีวันนี้มีดวง ขี้บ่อย อ่ะตรงนี้นี่ถือว่าการเดินเกมถูกต้องเลยนะครับเพราะว่า offlane อ่ะจนมากนะเขาต้องมาปั๊ม offlane นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเขาแพ้ดวงนะ เจอผมติดคีย์เข้าไปนี่โอ้โหเรียบร้อยเลย การเงินตอนนี้ก็ห่างเก้าร้อยนะครับแล้วเลือดผม low มาก ผมรอตีก่อนนะ
Her kind just Our Slayer Lane tower is under attack.
คือจากเลือดแค่นี้คือเขาสามารถได้ป้อมได้นะครับต้องระวังนะ ได้ safe ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ
Lord Hayate entrusted me with this job. I must do my best to
ตรงกลางนี่มีงานกันอยู่นะครับ ยานหายนะ
Dragon Lane Tower is under attack.
ยานเงินสองพันแปด
Been destroyed.
โอเคครับยานเข้ากลาง
Astrid was my teacher, and I remember her strictness.
อ่ะตรงนี้ได้มังกรอีกตัวหนึ่งนะครับ
I still get
การเงินผมก็จะขยับมาเรื่อยๆนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนนะครับคือตอนนี้ผมได้มังกรตีตื้นมาสองตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องชมเพื่อนด้วยนะคือเวลา offlane เกมนำเนี่ยอย่างหยานนะครับหยานจะต้องคอยฆ่าผมให้นะหรือไม่ก็ต่อเลือดที่ได้นะครับต่อเลือดให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็ให้ป่าทีนึงมาเก็บงานอะไรประมาณเนี้ย ก็แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือผมเล่น safe เกินไปนะครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องไปเข้าตรงกลางซึ่งตรงนี้แหละพอเข้าตรงกลางปุ๊บเนี่ย เอ่อคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือต้องห้ามตายนะครับ เพราะว่าถ้าหากหยานเข้าไปเติมตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหยานจะไปดูดเงิน จาก mage นะครับแล้วก็ ถ้าหากหยานได้ฆ่าอีกทีนี้เกมจะไหลครับ แต่ว่าตรงนี้โชคดีตรงที่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ตายตรงกลางนะครับจากการที่หยานไปเติมนะ เฮ้ยแล้วมีคนในพุ่ม
I'll be doing the lion dance.
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ตะกี้เวปานี่บูมติ๊กแตกนะครับเป็นคลื่นเลย อันนี้ต้องเรียกว่าเอฟเฟกต์ของออเรลี่นะครับ ยอมเสียฟิกเพื่อฆ่าเลยเนี่ยเล็งตังก่อนเลย อ่ะตอนนี้สลับเลนครับ โอ้โหแล้วหยานมา หยานนี่เขามีดาบฟ้านะนี่เขาจะวิ่งใส่เดียวเลย แต่ว่าการเงินไล่ขึ้นมาแล้วครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ หยานเงิน สี่พันหนึ่ง ครับ ตอนนี้เงินผม สามพันห้าร้อย ห่างกัน หกร้อย
Beware of the brush. Attack the enemy.
การไล่มาได้แต่ละร้อยเนี่ยใช้เวลานานมากนะ ขยับมันทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่ะตรงนี้รับเลยไปก่อนครับ ยังทำเว็บสวยๆไม่ได้ เกมนี้เอาจริงนี่จุดเปลี่ยนอยู่ที่ลิเลียนะครับ ลิเลียมาผ้าโดนผมทุบตรงหน้าป้อมนั่นนะ มันทำให้ลิเลียเนี่ยเขามาแกล้งเราต่อลำบากนะ คือถ้าหากช็อตตรงนั้นเนี่ยผมตายนะครับ ทีนี้โอ้โห เจอหยาลิเลียเติมเรื่อยๆครับ เรียบร้อยเลยยูเอก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ หยานกำลังจะขึ้นมานะครับ หลังๆนี่หยานไปเติมไฟตรงกลางบ่อยนะครับ แต่ว่าตรงกลางนี่เรารับกันแน่นมากเลย
Beware of the brush. Beware of the brush.
เอนโซรวยครับ เงิน ห้าพันหนึ่ง มาได้ซิสติงแล้วครับ รอจอก่อน
Duty calls! Get out of the way!
Dragon and Slayer have evolved. Equipment ability. Cannoneers have spawned.
โอ้ยานตัดมาอีกแล้ว
See? The lion's heart rejoices!
หลบได้บางส่วนครับ
Dark Slayer has been defeated.
ตรงนี้เกือบ แตก เอาจริงๆตรงนี้นี่ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีที่ว่าเขาออกดาบฟ้าก่อนนี่แหละ
Holy Dragon has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
คือเกมเขา นำมากครับเขาไม่ควรที่จะออกดาบฟ้าไวครับ ถ้าหากเขาขึ้นจอกก่อนเล็ก แล้วไปขึ้นโอมิอาร์มต่อเนี่ย ตรงนี้ผมน่าจะแหลกแล้ว <laughs> น่าจะเละแล้วนะครับ คือออกดาบฟ้ามานี่คือกาปะทะเต็มที่เลยครับ แต่ว่าผมหนีอย่างเดียว <laughs> ก็เงินมาตามมันสู้ไม่ได้ก็ต้องหนีอย่างเดียว <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ผ่านไปแปดนาทีครับ ของเราเริ่มมีครับ ก็มาแก๊งกับเพื่อนครับ เฮ้ย มาหลอด โอ้โห เรียบร้อย ขายอย่างไว นะตอนนี้ก็ได้เวลาครับ เราดันเลนล่าง มี flicker นะครับ เล่นซ่าๆได้ การเงินขึ้นอันดับสอง
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เริ่มเข้า timing เราแล้วนะครับ คือเล่นลิงอ่ะเขาแค่มีคีสติงแล้วก็มีเจาะกอดสักชิ้นหนึ่งเนี่ยอันนี้พอแล้วนะครับ
Lord Hayate entrusted me with this job.
timing นี้ก็สามารถไล่ หัวตัวที่ไม่ออกของกันได้แล้วนะ
I must do my best to prove my worth.
อย่างไอโซ่ครับไอโซ่นี่เขาไปเกี่ยวคีฟนะถ้าเกิดเขาหมด skill นะครับเราก็ไล่หัวเขาได้เลย มาตอนนี้เงินกลับขึ้นอันดับหนึ่งครับ timing เราชัดๆเลยตอนนี้ เอ้ยไบโอออกทารอน เอามายิงทาร่ากับ เออวันเดอร์ แต่จริงน่าจะมีปัญหาที่ทาร่ามากอะ แต่ผมว่านะ
Your team has destroyed a tower.
เลกอนนี้นี่ทาร่าก็โดนมาหลอดป่าตายเหมือนกันนะครับเพราะงั้นไบโอไม่น่าออกทารอนมาเล่นในเกมนี้นะ รอถึง timing ปุ๊บนี่ทารอนก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับให้เป็นหน้าที่ของมาหลอดไป อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นนะครับ แต่ว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่าหรือว่าจริงเท็จแค่ไหนก็อีกเรื่องนึง
Team has destroyed a tower.
คือถ้าจะเอาทารอนมาแก้กับสะท้อนเนี่ยเอาจริงขึ้นทอยแทนก็ได้นะครับเพราะว่าสะท้อนเป็น damage เวทนะสามารถใช้ทอยรับได้นะครับ และเกมนี้เนี่ยเอ่อในร่างสูงในช่วงนี้นะครับถ้าหาก เจอยูเอเนี่ยเขาจะนิยมออกทอยเป็นเรื่องปกติแล้วนะถ้าเล่น carry นะครับ เล่น carry เจอยูเอนี่ส่วนมากจะออกทอยกันงั้นเขาจะเล่นลำบากไง โดนต่อทีนึงก็จบไฟแล้วแล้วนี่เน็ตผมไปแล้ว โคตรอันตรายเลย โอ้ โห
I'm going to patrol the border now. Tag along if you can keep up.
อ่ะตรงนี้บัฟฟ้าก็จะเกิดครับเดี๋ยวดักกันนิดนึง ที่เขาอยู่หมดสามคนนะ อ่าเอนโซมาครับเรียบร้อย มาตรงนี้ขอลองเล่นต่อครับการเงินบางดี
I am Wukong, the martial
ไบโอครับโอ้โหแล้วกิ้งสวย โอ้เข้าไม่ถึงครับโอ้โหแตกแทน โอ้โหเรียบร้อยเลยผม อ่ะเกิดอะไรครับลุยกันต่อ ตอนนี้ดับแดงใกล้จะมานะ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้ปะทะกับหยาดเท่าไหร่นะครับ ไปไล่ตีคนอื่นแทนนะผมจะไปฆ่าหยานก็ยังไงอยู่เขามีทั้งรองเท้าเหล็กทั้งดาบฟ้าเลยนะครับอันนี้ให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นไป ผมไล่ตีตัวบางแทน แต่นี่มาหลอดโผล่บนนะครับ ในเกมนี้นี่มาหลอดออกล้างด้วยสบายเลย อ่ะใช้เทพแล้วครับไม่มีเคียวไม่มีดาบฟ้านะ
Natalia is.
ไปครับลุย โอ้แล้วคีไม่ติด เราไม่ถ่ายไปเยอะนะ ก่อนเข้า fight นี่ก็เปิดไอเทมดูก่อนนะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ตัวเดียวที่ผมอยากสู้คือหยานนะครับ หยานมีรองเท้าเหล็กมีดาบฟ้าสู้ยากครับ ไปตีก็ ไม่ไม่น่าจะโดน damage เท่าไหร่เจอลด damage หมดเลย มาตอนนี้ดับแรงมาแล้วครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนี่ใช้สูตรน้องนิเสครับเอาดาบสายฟ้ามาครับเร่งอัตราคีให้ถึงหนึ่งร้อยครับ แต่ลิเลียนี่จะรับตรงกลางนะครับ
Been defeated.
โอ้แล้วรู้กัน
Your team has destroyed a tower.
และทีมเขานี่ถอยมารับหมดเลยนะ
Defeated
โอ้เรียบร้อยเลยผม
enemy onslaught.
นี่เขาปล่อยยานตาย
You have been defeated. Shut down.
แต่ตอนนี้เกมได้เปรียบแล้วครับเดี๋ยวมาดูเพื่อนเราเล่นกันบ้าง ทีมเขาตายไปสามนะ เหลือเอนโซไบโอครับ ทีมเราเป็นตัวหนาๆเนี่ยพาราเข้าขั้นหลังป้อมได้เลย อ่าไปแล้ว
Team has destroyed a tower.
อืมโดน คาร่าวีนะโอ้โหยังอึด
Team has destroyed a tower.
The air here is fresh.
นะเกิดอะไรครับลุยกันต่อ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เราได้ไปสองทางนะ
An ally has been defeated.
แล้วตรงกลางมีไฟต่อเนื่องครับขึ้นไปเติมเลยเป้าหมายอยู่ที่ไบโอนะครับ
An enemy has been defeated.
วัวไบโอแล้วก็เกิดมาพอดีเป๊ะเลย
Shut down.
ถอนเกาะได้ครับแล้วตรงนี้โอ้โหเราไปหวดยาน
Kill.
แต่ก็ได้เปรียบอยู่ครับทีมเขาตายไปสี่ carry เหลือด้วยเหลือแค่ไบโอเดียวไบโอตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะมีแค่ทอยนะครับก่อเกิดโดนทอยไปแล้ว แหวนเลือดเต็มอยู่เลย ไบโอมาครับโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยไบโอเคียว โอเคครับจบเกมครับโอ้โหรอดมาได้ ดีนะเกมนี้นี่เขาไม่มาโถมป้อมล่างเขาโถมล่างแล้วผมเละแล้วเนี่ยเงินตามขนาดนั้น เลนกลางจันได้ครับอันนี้ต้องชมเพื่อนด้วยเยี่ยมเลย ก็เล่น offlane นะครับในช่วงเวลาที่ต้อง save ก็ save นะครับ ก็เกมตามก็ก่อป้อมไว้ คอยปล่อยให้ offlane อีกทีมนึงไปเติมตรงกลางพอเติมตรงกลางปุ๊บเอามังกรเลยสำคัญมาก คือถ้า offlane อ่ะ ถ้าสมมติเกมได้เปรียบนะพยายามคุมมังกรด้วยนะครับมันเป็น เอ่อตัวที่ทำให้การเงินมันไหลคืนได้อะมันได้เงินเยอะนะได้เราเยอะด้วยนะครับ เกมนี้ก็เจอกับหยานอันดับสามของประเทศครับเล่นเป็นสายแท้งนะ อ่ะคลิปนี้ถือว่าจบคลิปไวนะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของเกมนี้กันแล้วกันนะครับก็เกมนี้จะเห็นได้ว่าแวน damage น้อยมากนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไอเทมกันบ้างนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้ไอเทมมันเอ่อแปลกๆกันนิดนึงนะครับ ในเกมนี้แวนก็ออกไอเทมมาตามสูตรนะครับ ก็มีการออกธนูตีไกลด้วยนะครับ อันนี้ที่ออกตีไกลมาเพื่อให้ตีฟรีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า เออทีมเขา damage แรงมากนะ คือการที่แวนจะเข้าไปใกล้ๆมาลอดมากๆนี่น่าจะลำบากนะครับในเกมนี้ แล้วก็ส่วนของยูเอเล่นเซตปกตินะครับ เกมนี้ไม่ออกตัดเลือดเน้น burst ให้แนวหลังเล่นยากครับ อันนี้เยี่ยมเลย ต่อมาก็วันเดอร์ครับ วันเดอร์เกมนี้ก็ออกแค่ตามปกติครับ ส่วนผมนี่ออกดาบสายฟ้ามาเพราะว่าเหมือนช่วงหลังๆอะดวงมัน drop อะก็เลยอยากได้ดาบสายฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของทาร่า ทาร่ามีการหยิบเอ่อล็อกชิลมาเล่นนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่า เอ้ยทำไมหยิบล็อกชิลมาในเกมที่เจอมาลอดนะครับ ก็ถามว่าเวลาเจอมาลอดเนี่ยใช้ล็อกชิลได้ไหมใช้ได้นะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า เราไม่ได้สู้แค่มาลอดคนเดียวนะครับ อย่างเช่นเจอมาลอดปาดเลือดหายไป สามพัน สี่พัน และทีนี้ไวโอเข้ามายิงต่อนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด damage ที่แบบ เออมันรุนแรงขึ้นนะครับ จากการที่ เออบางเกมเขาจะออกดาบแดงอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะแรงขึ้นตรงนั้น เพราะงั้นในการออก ล็อกชิลขึ้นมาเนี่ยก็จะเสริม เอ่อการรับ damage ในช่วงตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะว่า true damage มีแค่มาลอดไง แต่ว่าไอ้ damage ที่ตามมาเนี่ยเราก็ต้องคอยป้องกันด้วยนะครับ เพราะเลือดมันหายไปเยอะๆเนี่ย กดล็อกชิลทีเนี่ยโอ้มันได้โล่เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าล็อกชิลเนี่ยถ้าหากอยู่ดีเลือดลดทุกพวบเนี่ยโล่จะได้เยอะตามไปด้วยนะครับ อ่ามาต่อที่ไวโอครับไวโอตอนแรกผมงงว่าทำไมถึงมีเคียว เอ่อไวโอรวยขนาดนั้นเลยเหรอ ก็สรุปเขาขายของสองชิ้นครับ ก็ขายทอยกับกอเกินนะครับ ก็เกมนี้ไวโอก็แบก damage ไปเยอะครับ แบกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่าคาใจเรื่องที่ออกทารอนครับ จะออกทารอนมายิงทาร่าเกมนี้ก็ดูว่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าหากกลัวก่อสะท้อนอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ทอยแทนก็ได้นะครับ ซึ่งในเกมนี้จะยูเอะส่วนมากเขาจะออกทอยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของยานเกมนี้ยานก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ จ่าย damage ไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่า ในเกมนี้เนี่ยผม ผมคิดว่าดาบฟ้าขึ้นไวไปหน่อยนะครับ เพราะว่าการเงินผมกับหยานเนี่ยต่างกันเยอะเกินไปนะครับ จน จนผมมองว่าแค่เขาไม่รองเท้าเหล็กอย่างเดียวเนี่ยก็คุกคามผมได้แล้วนะ คือไม่ต้องแบบออกดาบฟ้ามาคอยรับ damage เลยนะครับ ก็ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะแล้ว ออกโอมิอาร์ม ก่อนแล้วค่อยไปจัดดาบฟ้า อันนี้ผมคิดว่า ไอช็อตไล่ตรงนั้นนะผมน่าจะตายนะ ต่อไปก็ เดน่าครับ เกมนี้ใช้อัลโกนี่แล้วก็ตัดเลื่อยครับ มา เรียกได้ว่า เอามาคุกคามทาร่าละกัน อ่ามาคุกคามทาร่าละกัน เพราะว่าถ้าทาร่าเกิดไบโอก็เล่นยากนะครับ แล้วก็มาหลอดต้นเกม damage ไม่ได้แรงพอที่จะกดดันทาร่าได้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็อาจจะเห็นเลน่ามีบทบาทน้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องไปออกของเพื่อ แก้ทาร่านะครับ แต่ก็ส่วนของมาลอดมาลอดนี่ เอาจริงเกมนี้เนี่ย ถ้ากัดฟันออกสามเหลี่ยมเนี่ยผมว่าดีกว่านะ คือ ในถึงคราวที่ต้องใช้สามเหลี่ยมมันต้องใช้สามเหลี่ยมนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ซับล้างมันไม่ใช่ไอเทมที่มันดีขนาดนั้นนะครับ คือมันดีก็จริงครับ มันดีก็จริง แต่ว่าในบางเกมที่คนใช้สามเหลี่ยมก็ควรใช้สามเหลี่ยมนะครับ อย่างเช่นเจอกับแวนเงี้ย ถ้าไม่ออกล้างบอกเลยว่าไม่มีทางรับ damage แวนไหวครับในช่วงต้นเกม อย่างล้างในเกมนี้ก็ถ้าล้างจริงก็คงล้างได้แค่วันเดอร์ แล้วก็อาจจะทำให้รอดจาก stun แวนได้ แต่ทีนี้ความสามารถในการโซนมันจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยออกสามเหลี่ยมดีกว่านะครับ คือถ้าจะไป เอ่อออกล้างนะครับ แล้วสลับเป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้เนี่ย คือเวลาเจอยูเอะ ยูเอะปาทีนึงก็ครึ่งหลอดครับ เผลอๆกดล้างให้ตัวเองแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆด้วยซ้ำ มันมันเล่นยากนะ มันเล่นยากนะ ก็จะเห็นได้ว่าสกอร์มาหลอดในเกมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือการที่เล่นสาย full damage แล้วต้องมานั่งกดล้างแล้วกดสามเหลี่ยมเนี่ย คือโดน skill ไปทีนึงแล้วเนี่ย คือมันสวนไม่ได้ครับ เลือดมัน เออหายเยอะเกินไปนะครับ เพราะงั้นเวลาเล่นมาหลอดแล้วเล่น sup ล้างเนี่ย แล้วเล่นสาย full damage อันนี้ต้องเออระวังให้มากๆนะครับ เพราะว่าการเล่นสาย full damage เนี่ย อ่า มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับการใช้ sup สามเหลี่ยมมากกว่านะ อันนี้จากจากใจมาหลอดเม็ดส้มเลยนะ อ่าแล้วต่อมาก็เอนโซครับ ก็เล่นเซตเทมตามปกติครับ เกมนี้ก็ขึ้นดาบฟ้ามานะครับ มาคอยรับ เอ่อ damage ผม เพราะว่าหลังๆนี่ผมไปไล่ทุบเอนโซสองทีนะครับ ก็เลยมีการขึ้นดาบฟ้ามานะ อ่าก็ในส่วนของเรื่องคำอธิบายไอเทมนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ก็ ส่วนคนเล่นนี่เขาจะคิดอะไรยังไง อันนี้แล้วแต่เขานะครับ อันนี้ผมก็ เอ่อแค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆนะครับ ถูกผิดอะไรยังไงก็ เอ่อเห็นด้วยหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!